ฮะ
เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราดูให้ก็ได้
ดูเมนเหรอ ได้
มา เดี๋ยวเราบอกให้นะ
ได้ ไลฟ์หรือยังคะไลฟ์แล้วนะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าเข้ามาแล้วเช็คเสียงสักนิดนึงนะคะว่าเสียงโอเคหรือเปล่า
สวยมากแม่
สวยมากแม่
แปดท่านแล้วค่ะขอร้อย
ขอกี่ท่านดี200ได้ไหม
ได้
200นะคะเพราะว่าวันนี้นะคะเรามากับบิ๊กไบค์นะคะก็ต้องยั่วๆนิดนึง
94แล้วค่ะ
94นะคะขอ200ท่าน
115ค่ะ
115แล้ว
179ค่ะ
179
ชัดมากครับ
ชัดมากนะคะคุณลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะเช็คเสียงสักนิดนึงว่าเสียงชัดเจนหรือเปล่าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอรัวๆเลย
260แล้วค่ะ
260แล้วนะคะขออนุญาตเปิดเลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับเดียค่ะกับ Ox New พาชมรถที่เข้าร่วมประมูลวันนี้นะคะ วันนี้นะคะพิเศษสุดๆภาพค้างกับเราจะพาชมบิ๊กไบค์ที่เข้าร่วมประมูลในวันนี้นะคะคุณลูกค้า
ภาพครับ
เข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเดียด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ยังไม่มีคอมเมนต์อะไรเลยค่ะพาชมรถเลยก็ได้ค่ะ
หรือว่า เดี๋ยวขออนุญาตพาชมรถเลยนะคะเอาที่ใกล้ๆตัวเลยดีกว่านะคะกับ Kawasaki Ninja 300 ABS คันนี้เข้าประมูลลำดับที่37ค่ะเป็นรถปี 15.16 ราคาเปิดอยู่ที่ 70,000 บาทค่ะคุณลูกค้า คันนี้นะคะเลขไมล์วิ่งไปที่ 13,000 กว่าโลเท่านั้นสภาพโดยรวมภายนอกนะคะอุ๊ยโอเคมากไม่มีริ้วรอยที่ชนมา แต่งท่อ
แตก
แต่งอ๋อแต่งท่อแต่งโอเคค่ะพี่หญิงขอบพระคุณนะคะ
เป็นลูกค้าบอกภาพลายภาพไม่ลายเป็นที่เน็ตลูกค้า
เป็นที่เน็ตลูกค้าหรือเปล่าคุณลูกค้าใช้เน็ตแบบ unlimited หรือเปล่าคะ คุณลูกค้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเดียด้วยมาต่อกันที่คันนี้ อ๋อมาดูแต่งตูดด้วยคุณลูกค้า
ตอนปลาย
ต่อฮะซอนปลายอ๋อมีพายกระซิบดูให้นะคะ
ดูคติให้
มาดูที่ Ducati Hyper 821นะคะคันนี้เข้าประมูลลำดับที่46ค่ะเป็นรถปี 14.14 ราคาเปิดอยู่ที่ 140,000 บาท
SC Project
ท่อ SC Project ด้วยนะคะคุณลูกค้า แรป แท้หรือเปล่าไม่รู้คุณลูกค้ามาดูเองแล้วกันนะคุณลูกค้าเข้าประมูล 11 โมงค่ะคันนี้นะคะสวยสดงดงามสีแดงแรงฤทธิ์นะคะจะผูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนมองไม่เห็นคอมเมนต์คุณลูกค้าเลยค่ะเพราะไม่ได้อ่าน Versys 65
อยากดู ZX10R ระหว่างไปดู 650 ไปดู ZX10R ก่อน
ไปดู ZX10R ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้พายกระซิบดูว่า Versys มีไหม
เวอร์ซินมีข้างหลัง
มีใช่ไหมคะ ZX10R อยู่ไหนเอ่ย
คันนี้ค่ะคันนี้
อ๋อขอโทษนะคะ คันนี้ค่ะ Kawasaki Ninja ZX10R ABS คันนี้เข้าประมูลลำดับที่ 11 ค่ะ เป็นรถปี 16 ราคาเปิดอยู่ที่ 180,000 บาท เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนท่อมาด้วยนะคุณลูกค้าคันนี้ โช้คโชว่าอ๋อโช้คโชว่าคันนี้พลายกระซิบกระซิบมา
พอซิ
ท่อออสติน อ๋อ
ให้กูพูดได้ไหม
ได้
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ขออนุญาตมาช่วยกันนะคะ ZX10R คันนี้ค่ะ
มี ตรงไหนบ้าง
ค่ะมีแต่งนะคะตำหนินะคะ ลูกค้าเท่าที่ดูนะคะ ตอนนี้มีสภาพริ้วรอยของการใช้งานมานะคะ น้องเดียค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนกาดด้านหน้ามาหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามีการแบบถอดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ คันนี้ค่ะท่อออสตินนะคะแฮนด์โคตรเท่ค่ะลูกค้าแฮนด์เท่มากนะคะ ลูกค้าอยากให้เรามาสัมผัสกันนะคะ แต่งพอตัวอยู่นะคันนี้แต่งพอตัวอยู่เลยนะคะ
เนรีวิวไทรอัมต่อด้วยครับ
ได้เลยครับผม เดี๋ยวลูกค้าจะไปดูไทอัม
ระหว่างไปเวอร์ซิตันไปดูไทรอัม
ไปดูไทอัมนะคะ ไปค่ะ น่าจะเอาไมค์มา2ตัวนะคะ มาเลยคุณลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ไทรอัมคันนี้ไทรอัมนะคะ เข้าประมูลลำดับที่ 24 ค่ะ เป็นรถปี 13 ราคาเปิดอยู่ที่ 120,000 บาท คันนี้นะคะ พี่เวียสุกุลวัฒน์เลย ปลายท่ออะไรนะ
กันความร้อน
ปลายท่อคันกันความร้อนไว้นะคุณลูกค้า แล้วมันกันได้จริงหรือเปล่า กันความร้อนได้จริงด้วยนะ
ล้อมีสนิมนิดหน่อย
ล้อซี่มีสนิมนิดนึงคุณลูกค้าตามสภาพนะคุณลูกค้าแนะนำให้คุณลูกค้ามาตรวจชมสภาพรถก่อนได้เลยนะคะ เริ่มประมูล 11 โมงที่
โซ่ขันได้ต้องพอแล้ว
โซ่ขัดได้ จริงภายนอกโดยรวมก็โอเคนะไทรอัมนะเธอ ราคาเปิดอยู่ที่ 180,000 บาท
800ค่ะ
Z800 มีอยู่เมื่อวาน มานะคะ คันนี้หล่อ คันนี้
มีรถดัดแปลงมา
กับ Z800
คนมา
รถดัดแปลงมานะ คันนี้ชนมา คันนี้เข้าประมูลลำดับที่ 6 ค่ะ เป็นรถปี 15 ราคาเปิดอยู่ที่ 50,000 บาท
SC โปรเจก
ท่อ SC Project
เกียร์ยก
เกียร์ยก
เกียร์โยง แล้ว
แล้วก็
ตรงนี้คือน่าจะ
ไม่แน่ใจว่าจอดกลางแดดหรือว่าทำมาเอง
ทำสี
น่าจะทำมาเองอะค่ะ
ทำไม่เรียบร้อยนะคุณลูกค้า
แล้วก็ซ่อนป้ายค่ะ ซ่อนจนหายไปเลยนะคะ
ซน
ซ่อนจนหาย
ป้ายหายนี่
น็อตซิ่งค่ะน็อตซิ่ง
เขามี
ไทอัมสตาร์ทได้ไหม
ไทรอัมสตาร์ทได้ค่ะคุณลูกค้า
น็อตซิ่งรอบคันค่ะ
นอตซิ่งรอบคันนะคะ คุณพี่หญิงพูดเองไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่พูดนะคะคุณลูกค้าอยากชมรุ่นอะไรพิมพ์เข้ามาได้เลย
วอซี
Versys Versys อยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ทางนู้นนะคะ คันนี้นะคะ กับ Kawasaki Versys 650 เข้าประมูลลำดับที่ 51 ค่ะ เป็นรถปี 12.13 ราคาเปิดอยู่ที่ 70,000 บาท คันนี้เดิมๆไหม ติดกันดีดมาแล้ว โอ้ย มี crash bar กาดมือด้วยคุณลูกค้า กันดีด ติดกันดีดแล้วก็มีสปอตไลท์ <laughs> ความรู้แน่นนะคะ เราก็
มีไหมรอบเนี้ย
CBR พันไม่เห็นนะ
รอบนี้ยังไม่เห็น CBR 300
CBR 300
Z800 มี
Z800 มีค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้กี่ท่านแล้วเอ่ย
6N มา ER 6N
ER 6N รอบนี้เข้าหลายคันนะ ER คันนี้นะคะ เข้าประมูลลำดับที่ 44 ค่ะ เป็นรถปี 12.12 ราคาเปิดอยู่ที่ 60,000 บาท สตาร์ทได้ไหมคะพี่หญิง
ตอนนี้767ท่านแล้วค่ะขอบคุณมาก
โอ้ย 700ขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้ากดไลค์เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเดียไซและพี่หญิง R650 FA นะคะ คันนี้เข้าประมูลลำดับที่ 54 เป็นรถปี 16 ราคาเปิดอยู่ที่ 130,000 บาท อุตะ อุตะลั่นลั่น ของเขาลั่นจริงนะคะคุณลูกค้า
แต่ง
ท่อแต่งมาเลย
ท่อ SC
ท่อ SC
อุ้ยรอบนี้เราแต่งแรงกันแบบ
แต่งเยอะนะหล่อเลยพี่หญิง
ประมูลไปแล้วค่ะคุณลูกค้าแบบแต่งเต็มอ่ะเยอะมากเลยค่ะลูกค้าแค่ของแต่งอ่ะไม่รู้เลยนะลูกค้าถอดไปนี่สบายเลยนะคะ
สบายอะประมูลไปแล้วถอดไปแยก
ใช่ขอดูดูคติได้ไหมอ่ะ
ขอดูของ 50F คันแดงไปเลยค่ะ
650F สีแดงแรงเรสมาเลยนะคะ คันนี้ค่ะเข้าประมูลลำดับที่ 64 เป็นรถปี 13.15 ราคาเปิดอยู่ที่ 100,000 บาท
คันนี้ไม่มีแบตค่ะคุณลูกค้าสตาร์ทให้ดูไม่ได้นะคะ
ไม่มีค่ะ
รอบนี้ไม่มีวิบากคุณลูกค้าจะ
ทราบบิ๊กสกูตเตอร์รอบนี้ก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ รอเป็นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนะคะ รอบบิ๊กไบค์อีกรอบหนึ่งเนาะ
เรียบร้อยมีไหม
มีท่อแต่ง
Honda Wave 100วันนี้ไม่มีค่ะ คุณลูกค้าวันนี้จะมีเป็นบิ๊กไบค์
150มีไหม
เป็นบิ๊กไบค์จ้าวันนี้เป็นบิ๊ก
PCX 150ก็ไม่มีเป็นรอบปกติค่ะเดี๋ยวพฤหัสเจอกัน
ใช่ วันพฤหัสเจอกัน คันนี้นินจา
ไม่มีแบต
300 ไม่มีแบตนะจ๊ะ คันนี้เข้าประมูลลำดับที่ 65 เป็นรถปี 14นะคะ เปิดอยู่ที่ 50,000 บาท
คันนี้มีการล้ม
มีการล้มนะคะ
มีท่อ AC Project ค่ะ
มีท่อ SC Project ค่ะ
กระตุกมากครับ
เน็ตหรือเปล่าคะ
เน็ตหรือเปล่าลูกค้า
เน็ตลูกค้าหรือเน็ตเราเอ่ย
ลองแชร์ไปที่หน้าเฟซก่อนนะคะแชร์ไปที่หน้าเฟซหลังจากนั้นค่ะลูกค้าปิดแอป Facebook หลังจากนั้นลูกค้าเข้าที่ Facebook ตัวเองแล้วก็กดที่แชร์ดูนะคะจะได้เป็นการรีเครื่องรอบ
Refresh
refresh
จักรยานยนต์มาไหนครับ
พฤหัสอังคารพฤหัสเสาร์ค่ะ3วันค่ะรถ
ฮาเล่ไหมครับ
ฮาเล่ไม่มีค่ะมีแต่ฮาเลยค่ะ
มาเลย
Z พันยังไม่เห็นค่ะมีแต่ Z800ค่ะ
ไปต่อคันนู้นเลยค่ะ
มาเลยมาเลย นินจา คันนี้สตาร์ทติดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
สแกมเบอร์
คือชอบส่วนตัวใช่ไหมพี่หญิง
ชอบค่ะชอบคนขับสแกมเบอร์ค่ะ
อุ๊ยใครเอ่ยนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีหรอ
ใช่ไม่มี
คันนี้น่าจะ สตาร์ทไม่ติดนะ ใช่ไหม
สตาร์ทไม่ได
คันนี้เข้าประมูลลำดับที่
้
66 ค่ะ เป็นรถปี 15 ราคาเปิดอยู่ที่ 130,000 บาท
น้ำมันหมดค่ะคันนี้น้ำมันหมด
CB 300
อ๋อ น้ำมันหมดนะคะคันนี้ อ้าว ไม่หมด พอดีว่า โอ้ย ปวดหู
สาบะ
โอ้ย ยั่วยั่วเสียงแบบแซดๆมาก
ชอบค่ะชอบ
คุณสันติค่ะ
ชอบ
สวัสดีครับ วันนี้มาชุดขาวแปลกตาเชียร์หุ้นออกให้ขึ้นต่อหน่อยครับ
ขอให้หุ่นออกนั้นสดใสเหมือนดอกไม้บานยามเช้ายามเย็นอ้าวเกือบกระเลิบเกือบเกือบ
BMW มีไหม
ไม่มีนะคะ รอบนี้
มีค่ะ
ไทยมีอยู
รอบนี้จะมีดูคาตินะคะมีไทอัม
่ ค่ะ
นะคะเวอร์
เวิร์
ค่ายจากฮอนด้านะคะ
คาวา
คาวาซูซูกินะคะซูซูกิ
CB 650มีเยอะมาก
CB เยอะมากค่ะ
มี CB มีเยอะ
R6 Z800 สีดำ
Z800 มีค่ะ มีค่ะ เดี๋ยวพาไปชมเนาะ นี่อันนี้ก็ Z800 เหมือนกัน
มา ไปพูดเลย
คันนี้นะคะ เข้าประมูลลำดับที่ 8 ค่ะ เป็นรถปี 15.16 ราคาเปิดอยู่ที่ 100,000 บาทนะคะ คันนี้ตามสภาพค่ะคุณลูกค้าตรงนี้มีรอย
แผลมา
แผลมา
แผลขวา
แผลขวา
AC Project
ท่อ SC Project
ยางสนามหรือยัง
สกูตเตอร์คันหนึ่งข้างหลัง
ยางสนามหรือยางรถ
ยัง
สกูตเตอร์
ยาง บิ๊ก
อ๋อ มี อันนี้เข้าหรือเปล่าคะคันข้างหลัง เข้าใช่ไหม เข้าไหมคะ เข้า Big Scooter นะคะกับ Forza เอ้ย Forza มาคันหนึ่งใช่ไหมรอบนี้
ฟอร์ซ่าปี
ใช่ไหมอ๋อ Forza ปี 16 คันนี้เข้าประมูลลำดับที่ 68 ค่ะ ลูกค้ามีคันหนึ่งรอบนี้นะราคาเปิดอยู่ที่ 80,000 บาท ปี 16.17 คุณลูกค้า
เลข 16,000เอง
เลข โอ้ย เลขไมล์วิ่งไปที่ 16,000 กว่าโลเองคุณลูกค้า Playboy Company Limited โอ้ย สวยงามคันนี้นะ
มาบอกว่าพิธีกรรู้เรื่องมากๆเลยครับขับรุ่นไหนอยู่ครับพี่แตนค่ะบอกไปเลย
เอาไหมฮะ จัด อะไรนะ
อะไรนะคะ
ลูกค้าบอกว่าพิธีกรรู้เรื่องรถมากเลยครับขับรุ่นไหนอยู่ครับ
ขับนูโวตัวเก่าอ่ะ
ขับนูโวตัวเก่า
ล้อสิ
<laughs> ล้อซี่
สีทองค่ะ
สีทองค่ะ โอ้ย
มีแนววิบากไหมคะ
เด็กแว้นเลย
มีแนววิบากไหม
วิบากรอบนี้ไม่มีค่ะคุณลูกค้า
CB 300 S 300R
มี300มีค่ะแต่
300 มีค่ะ
ลูกค้าอยากฟัง
ว่า
ไม่แน่ใจว่าตัวไหน
เสียง ZX 10R
เนี่ย
ZX10R ไปเปิดไปสตาร์ทให้ลูกค้าฟังดีเสียงยั่วๆเลยจ้าแม่ เอาตัวแต่งท่อไหม
ไม่ใช่ ER ZXR นะ
ตอนนี้ 837 ท่านแล้วนะคะ
คุณลูกค้า
837 ท่านแล้วค่ะ
R
โอ้ เขาจะเริ่มประมูลแล้วนะคุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจร่วมประมูลเนี่ยมาประมูลหน้าร้านก็ได้หรือว่าสมัครประมูลออนไลน์ได้เลยที่เว็บไซต์ของสหการประมูล www.auct.co.th นะคะหรือว่ามาประมูลหน้าร้านใช้บัตรประชาชนแล้วก็เงินวางมัดจำ 5,000 บาทเท่านั้นอ่ะมาที่คันนี้นะคะกับ Kawasaki Ninja ZX-10R ABS คันนี้เข้าประมูลลำดับที่ 11 ค่ะเป็นรถปี 15.16 ราคาเปิดอยู่ที่ 180,000 บาทพี่หญิงสตาร์ทได้ไหม พี่หญิงสตาร์ทได้ไหม
สตาร์ทได้ค่ะ
สตาร์ทสิคะ
หมุนกุญแจก่อนค่ะ ก็หมุนกุญแจเหมือนเมื่อวานเราเหมือนเมื่อวาน
มาเลยอยากฟังเสียงยั่วๆจ้า อ๋อ
คันนี้ค่ะลูกค้าเด็ดมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นท่อนะคะแต่ไม่รู้ว่าท่อตีนแท้ไม่แท้ลูกค้าก็ต้องมาดูกันเอาเองนะคะและที่สำคัญไปกว่านะคะตัวนี้เท่มากนะคะให้มาดูที่แฮนด์ค่ะแฮนด์นี่คือแบบสุดจ้ะพี่สุดมากเลยนะคะคันนี้ใครอยากได้นะคะนี่ประมูลไปทั้งอย่างนี้เลยค่ะไม่มีการถอดอะไร
CB พันมีตัวหนึ่งแต่ว่าเนี้ยแปลงมา
อ๋อเนี่ย มันแปลงมา
แต่งยั่วๆค่ะ
ขออนุญาตมาค่ะ
มา
ค่ะลูกค้าค่ะที่ชม CB พันนะคะลูกค้าก็มีหลุดเข้ามาคันหนึ่งนะคะคันนี้ค่ะ Honda CBR พันนะคะรถปี 2013 ค่ะคันนี้เปิดอยู่ที่ 160,000 บาทนะคะแต่ว่าคันนี้ดัดแปลงสภาพมานะลูกค้าโครงมันตัวเคมเนี่ยมันดัดแปลงสภาพมานะลูกค้าก็เป็นท่อหน่อยไดเวอร์ค่ะลูกค้าน็อตซิ่งด้วยนะคะเกียร์โยงนะคะลูกค้าคันนี้ อันนี้อะไรเอ่ยเขาเรียกเบรกนะคะลูกค้ามีสายอันนี้ค่ะพี่หญิง มีแล้วก็มี Kevlar ลูกค้าไฟ ใช่ไฟสีฟ้าไฟ LED ป่ะน่าจะใช่นะคะลูกค้ากับคันนี้แต่ว่าก็ต้องไปเวลาไปโอนอ่ะไม่แน่ใจว่าจะโอนผ่านได้ค่ะ เสียงลั่นมากลูกค้า หูดับแล้วค่ะตอนนี้คือจะบอกว่าคันนี้หูดับมากลูกค้าคือถ้าขับเองซ้อนก็คือไม่ได้หูดับอ่ะตอนนี้คือไฟหูดับไปแล้วแต่ว่าลูกค้าคันนี้มันดัดแปลงสภาพมานะถ้าจะไปโอนนะคะก็อาจจะได้หรือว่าไม่ได้นะคะลูกค้าก็ต้องลองไปดูที่ขนส่งอีกทีนึงค่ะพี่เองอ่ะ
ต่อกันเลยค่ะลูกค้าอยากดูรถอะไรพิมพ์เข้ามาบอกกันได้เลยนะคะตอนนี้นะคะเรากำลังท่านใดนะคะที่ไม่ทันไม่เป็นไรค่ะเพราะบิ๊กไบค์เราประมูลกันเดือนละ2รอบนะคะจะเป็นวันอังคารที่2นะคะหรือวันเสาร์สุดท้ายของเดือนเราก็ยังมีอยู่และที่สำคัญ
ใช่
รถแบบนี้แต่งเต็มๆค่ะลูกค้าไปซื้อมือหนึ่งต้องไปแต่งเพิ่ม
อ๋อ ไม่ได้ จริงๆ
แต่ซื้อที่นี่มือสองประมูลที่นี่ไปไม่ต้องแต่งเลยลูกค้าขับออกไปรอเลย
ของแต่งครบ
ค่ะ1,200ขอบพระคุณมากค่ะที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์กดทุกอย่างกดให้หมดเลยค่ะลูกค้า
ดูคติมอนสเตอร์หน่อยครับ
ไปค่ะ
ดูคติอยู่ด้านหลังค่ะพี่
มอนเตอร์ 795 มาค่ะคันนี้ลูกค้าจ๋า Ducati Monster 795 795 คันนี้นะคะพี่เปิด 80,000 บาทเท่านั้น เป็นรถนะคะปี 13 ค่ะพี่จ๋าคันนี้นะคะใครชอบ naked สไตล์ naked มาเลยค่ะ แต่ง Kevlar รอบคันที่สำคัญไปกว่านั้นท่อคู่2ใบก็แต่งมาด้วยค่ะพี่คะที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะกันล้มยังเงาแวบอยู่เลยนะคะพี่แสดงออกให้เห็นว่าอาจจะล้มแล้วเปลี่ยนมาหรือว่ายังไม่ล้มก็เป็นได้ แต่ที่สำคัญนะคะ ไฟเลี้ยวด้านข้าง2อันยังอยู่ครบนะคะพี่หาเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้น้องพูดก่อน
มาจ้า
อ๋อคันนี้
Z พัน Z 900มีไหมครับ Z พันมีไหมรอบนี้ Z ไม่รู้แต่ว่า Z 800มีแน่นอน
แบตเหลือ 1%แล้ว
อุ้ยตาอุ้ยตาไปเลยไปเลย
ฮะ
Tracer 900ยังไม่เห็นนะคะ
ตอนนี้ลูกค้าขอบอกเลยว่าZ800เยอะมากๆ CB พันมีตัวหนึ่งแต่ว่ามันแตกแปลงมาเดี๋ยวลูกค้าตอนนี้แบตไลฟ์สดกำลังจะหมดแล้วเราต้องลาจากกันไปแล้วนะคะยังไงกี่คนแล้วคะตอนนี้
ใช่ 1,200อ่ะ
ขอกราบขอบพระคุณ 1,100 ท่านนะคะที่กดติดตามเราดูเราอยู่ตอนนี้นะคะยังไงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันสำหรับรถคันใดคอมเมนต์ใดหรือว่าคอมเมนต์ใดที่เราไม่ได้ตอบไม่ได้มีเจตนาใดๆที่จะข้ามหรือมองไม่เห็นตรงนี้ต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะแล้วก็สำหรับท่านใดค่ะที่ต้องการสอบถามคำตอบสามารถสอบถามได้ที่
เบอร์ 020336555 หรือว่าทาง inbox แฟนเพจที่กำลังไลฟ์อยู่ได้เลยว่าง่ายที่สุดแล้วหรือว่า LINE Official ของเรา SIAUCD มี AS ด้วยนะคะคุณละค่ะ call me 020336555 ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายค่ะวันนี้ค่ะหญิงกับเดียและน้องสายและตากล้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ววันหน้าค่ะเรามาเจอกันอีกในวันพรุ่งนี้ยังไงอย่าลืมกดเข้ามาโอ้ยพรุ่งนี้
อุ๊ยพรุ่งนี้หยุดค่ะแม่นี้มีบุญคุณอันอย่าลืม
คุณอ่านยังไงค่ะวันพรุ่งนี้นะคะน้องๆทั้ง3คนนะคะขอกราบแทบเท้าคุณแม่ทุกท่านนะคะผู้ประเสริฐที่ให้เลี้ยงดูเรามาจนเติบใหญ่นะคะยังไงขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอให้ผู้น้องของเรา วิ่งขึ้นไปถึง25 บาทเลยค่ะสวัสดีค่ะ
alert ดีเนาะเวลาไลฟ์กันหลายคนนะ